เราพูดถึงเรื่องก้างปลานิดนึงวันนี้เรามี guest ของเราด้วยนะครับ
ได้ครับ
อีก
ครับผม
ท่านหนึ่งนะครับ จะเป็นทางคุณการรพีนะฮะ
ระพีครับผม
จาก International Tax Counsel นะครับ คุณการรพีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกาลพีนะครับจาก International Tax Counsel นะครับก็ทำงานในส่วนของ
ครับผม
Recruit นะครับ
คุณการรพีถ้าพูดถึงเรื่องก้างปลา อันนี้ย้อนถามเหมือนเดิมคือเราอยากทราบ
ครับ
ครับ
ก่อนว่าเมื่อก่อน flow การทำงานเนี่ยจะเป็นในลักษณะยังไงนะครับ
อืม
แล้วก็อยากให้เปรียบเทียบนิดนึงว่าพอมาใช้ตรงนี้แล้วมันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างมันประหยัดเวลาขึ้นไหมนะครับ
ครับ
เดี๋ยวลองเล่าคร่าวๆก่อนก็ได้ครับ
ก็แต่ก่อนเนี่ยครับก็จะเป็นการ print out ออกมานะครับเป็นกระดาษเลยก็คือมันจะค่อนข้างเยอะแล้วก็เราจะนำ resume ที่เรา print ออกมาครับไป discuss กับทางผู้บริหารอีกทีหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างแบบว่าใช้เวลาพอสมควรเลยอะครับแล้วก็จะมีการ
ครับ ครับ
list ในแบบว่าคนนี้เป็น first list คนนี้เป็น second list อะไรประมาณเนี้ยครับใช่แล้วคราวนี้เนี่ยพอมีฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยไปจัดการในส่วนของตรงเนี้ยได้ง่ายขึ้นก็คือนอกจากนี้เนี่ยคิดว่ายังช่วยในเรื่องของแบบการลดการใช้ทรัพยากรด้วยครับก็คือไม่ต้องปริ้นปริ้นออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ เวลาที่ลดลงไปนี้แตกต่างกับของเดิมเยอะไหมฮะ
ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราเสียเวลาในเรื่องของการปริ้นด้วยเนื่องจากว่าเราจะคัดออกมาค่อนข้างเยอะ
ครับ
ก็เป็นชั่วโมงเลยนะครับ
และในตัวฟังก์ชันไหนของก้างปลาตัวนี้ที่ทางคุณการพีชอบ และแบบว่ารู้สึกว่าโดนใจที่สุดมีไหมฮะ
มีนะครับเนื่องจากช่วงนี้เนี่ยเราจะมีการสัมภาษณ์ทางซูมอะครับเพราะว่าในเรื่องของโควิดเนาะแล้วคราวนี้เนี่ยก็จะชอบในเรื่องของการที่เราสามารถใส่คอมเมนต์ในส่วนของที่เราสัมภาษณ์ได้อะครับเนื่องจากแต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการ
ครับ อืม
interview เนี่ยเราจะมีการแบบเขียนคอมเมนต์ลงในกระดาษอะไรเงี้ยครับซึ่ง
ครับ ครับ
ในส่วนเนี้ยการที่มีตรงนี้เนี่ยมันสามารถใส่คอมเมนต์ลงไปในระบบได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเปิดที่ไหนก็ได้อะไรเงี้ยครับเนื่องจากว่าแต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราแบบทำในส่วนของผลสัมภาษณ์ตรงนั้นหายเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของเราจะจำไม่ได้ว่าคนนี้เนี่ยผลสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้างอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ ที่มีข้อมูล ครับ ช่วยได้เยอะเลยนะ ในแง่ข้อมูลนะครับ
ใช่ครับ
แปลว่าสมัยก่อนจะเน้นเป็นทาง paper ซะเยอะนะครับแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
อ่าทีนี้เนี่ยอาจจะพูดถึงในเรื่องของปัญหานิดนึงพอดีว่าทางคุณการพี mention ที่ว่าเวลาได้ใบสมัครแล้วอาจจะต้องไปพูดคุย discuss กับทางผู้บริหารใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วพอมาใช้ระบบก้างปลาเนี่ยคือเวลาเราส่งเรา forward อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ใน system แล้วทีเนี้ยอย่างทางผู้บริหารเองที่เขาอาจจะต้อง
ครับ
adapt มาใช้ตัวระบบนี้ด้วยเนี่ยติดปัญหาอะไรแล้วมีวิธีแก้ยังไงด้วยไหมครับคุณการพีเผื่อท่านอื่นด้วย
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะติดปัญหาในเรื่องของบางทีเนี่ยเนื่องจากผู้บริหารนะคะบางทีเขาจะได้รับอีเมลค่อนข้างเยอะแล้วบางทีเนี่ยเขาอาจจะแบบ miss ตรงนั้นไปอะครับในจุดนั้นคราวนี้เนี่ยเราต้องมาแก้ในส่วนของที่เราจะต้องมีการแบบเน้นย้ำอีกทีนึงอะไรเงี้ยครับอาจจะมีการเหมือนกับว่า
ครับ ครับ
make appointment ว่าแบบเราจะส่งเรซูเม่ไปในช่วงเวลานี้วันนี้นะอะไรประมาณเนี้ยครับเหมือนเป็นการย้ำเตือนอีกทีนึง
ครับ ครับ
นี่ก็เป็นปัญหาที่หลาย ๆ ท่านพบนะครับ แต่จริง ๆ อันนี้ก็เป็นมุมมองที่ดีครับ ก็เห็นหลาย ๆที่
ครับ
คือบางทีเข้าใจว่าส่งเรซูเม่ไปในระบบ แต่ว่าก็อาจจะต้อง remind อีกนิดนึง เพราะว่าอีเมลอาจจะเยอะนะครับ
ครับ
อาจจะหลุดไปบ้างนะครับ แต่ว่าแต่ก็น่าจะ save เวลาได้ step หนึ่ง แล้วก็แต่ของคุณการพี ได้ใช้ทั้ง flow หรือยังนะฮะตอนนี้ได้ใช้เกือบครบหรือยังถึงขั้นตอน
ใช้จนจบเลยไหมฮะ
จริงๆก็มีเคสที่เข้าไปใช้จนถึงในส่วนของการรับเข้าทำงานเลยอะค่ะก็จะมีคอมเมนต์อะไรลงในระบบไว้เรียบร้อยเลยอะไรประมาณนี้ครับแต่ก็จะเป็นประมาณ สองสาม เคสเท่านั้นครับ
อืม
นะครับแล้วก็ปัญหาอื่นๆมีไหมครับที่อยากจะเล่าให้ฟังแล้วมีวิธีแก้อะไรไหมฮะ
อ๋อปัญหาเนี่ยส่วนมากจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากการใช้งานของตัวเองตอนแรกเนี่ยในการใช้ช่วงแรกอาจจะแบบไม่คุ้นชินเท่าไหร่อาจจะแบบไม่รู้ว่าทำยังไงอะไรเงี้ยครับแต่ก็พอได้ลองทำไปเกินสองสามเคสเนี่ยมันก็จะทำให้เราคุ้นชินมากขึ้นนะคะ
ครับ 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 ครับตอนใช้ครั้งแรกอะครับคุณกาลพีครับไม่แน่ใจว่าตัดสินใจที่จะใช้ตอนวินาทีนั้นอะเออลองใช้ดีกว่าเนี่ยมาจากเหตุผลอะไรสำคัญไหมครับ
ครับ ครับ จริงๆมาจากเหตุผลที่รู้สึกว่าการทำงานแบบ manual ที่มีการ print out ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบางทีเนี่ยมันสามารถ
ครับ
mess up ได้คือบางทีทำเรซูเม่หายหรือว่าทำผลการสัมภาษณ์หายอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าบางทีเนี่ยถ้ามันมีอะไรที่มันเป็น
ครับ ครับ
one stop service แบบนี้เนี่ยมันสามารถที่จะกลับมาดูได้ย้อนดูได้แล้วมันเป็นระบบซึ่งตรงนี้ทำให้รู้สึกว่าอยากตัดสินใจที่จะใช้เลยเพราะว่ามันใช้งานได้ดีจริงๆอะค่ะ
ครับ ช่วย ครับสุดท้ายอยากให้เชิญชวนบางท่านที่อาจจะยังไม่เคยลองใช้นะครับน้องป๊อปว่าได้พอลองใช้มาแล้วที่คุณกาลพีใช้เนี่ยประทับใจยังไงและอยากให้เพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ครับ
ครับ
ครับ
ได้ลองไปใช้ดูให้ทิ้งท้ายไว้สักนิดหนึ่งครับ
ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆ เนื่องจากว่าเราไม่ต้องไปแบบว่าเอ่อสร้าง
ครับ
system เองในแบบ Excel หรืออะไร เพราะว่ามันสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถจัดการ resume ได้มีประโยชน์แล้วก็
ครับ
เราสามารถย้อนกลับมาดูได้ ซึ่งตรงนี้มันสำคัญมากบางทีถ้าเกิดเรา miss อะไรไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่ชอบมากก็คือมันสามารถลดการใช้ทรัพยากรได้ เนื่องจากตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องปริ้นออกมาหรือว่าแบบใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ ก็ช่วยในการทำงานได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ต้องขอบคุณคุณการพีด้วยที่วันนี้มาเล่าตรงนี้ให้ฟังนะครับแล้วก็ฝากลองไปเล่นต่อได้แล้วก็ตราบใดที่ระบบยังเป็น
ครับ
beta อยู่นะครับคุณการพี
ครับ
ครับ
ขาดอะไรยังไงหรือมีข้อเสนอแนะก็แจ้งทางเจ้าหน้าที่หรือแจ้งทางทีมงานเราได้นะครับเราก็พยายามจะยังคง
แนะนำได้ ได้ครับ
ครับ
adjust อยู่นะฮะในเรื่องของตัวระบบก้างปลาให้มัน effective ที่สุดนะครับขอบคุณ
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณการพีที่มาแบ่งปันข้อมูลกับเรานะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับเขาช่วยในการทำงานได้เยอะนะในมุม
แล้วก็
HR นี่แบบว่าช่วยลดการใช้วิธีการจำหรือระบบทั้งหลายที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับตัวก้างปลาก็ช่วยได้เยอะเลย
ใช่ครับแล้วก็สำหรับใครที่ใช้บริการ JOBTOPGUN อยู่แล้ว แล้วยังไม่ได้ลองใช้ก้างปลานะครับก็สามารถไปใช้ได้เลยนะครับหน้าปกจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับก็ฟรีสามารถลองใช้ได้แล้วก็
ครับ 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 ครับ
จะได้ช่วยในการทำงานด้วยแล้วก็ feedback ทางทีมงานเราได้ด้วยนะครับเพื่อพัฒนาระบบต่อไปนะฮะ
ใช่